สวัสดีเช้าวันที่ 2 นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนจ้า เช้าวันที่ 2 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2567 นะจ๊ะ ลงท่งมื้อนี้ เอางัวลงท่งคือเก่า กิจวัตรประจำวันเหมือนเดิม มีคนถามนะคะ มีคนถามว่าบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ คือได้เลี้ยงงัวนะคะ ทำนะคะทุกคน มีงานประจำทำก็คือ งานแถวๆ บ้านนะคะ เย็บผ้านะคะ งานเย็บผ้า ส่วนงานเลี้ยงงัวเป็นอาชีพเสริมนะคะ เป็นอาชีพเสริม เป็นงานอดิเรกเนาะ แล้วก็สิมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเพาะพริก เพาะบักเขือขายนะคะ ตามสั่งลูกค้านะคะ ก็พอได้ พอมีเงินซื้อกับข้าวค่ะทุกคนจ้า บ่ถือว่ารายได้เยอะแยะนะคะ ก็อยู่บ้านเฮานะคะ สำบายใจนะคะ บ่ได้ไปแบบว่าฟ้าว ไม่ต้องเร่งรีบกับเวลานะคะ ก็ได้ชมบรรยากาศแบบธรรมชาติอิหยังจั่งซี้นำนะคะ ก็โอเคนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบกับเวลานะคะ แล้วก็เฮาเฮ็ดงานไปนำ เลี้ยงงัวไปนำ อยู่บ้าน ทำความสะอาดบ้านจั่งซี้ เฮาก็แบบว่า มันก็โอเคแล้วเนาะค่ะ สิพามาเบิ่งงัวแม่ลูกอ่อนนะคะ มื้อเช้านี้เอาน้ำซาวข้าวให้กินนะคะทุกคน น้ำซาวข้าวที่เฮาซาวข้าวพร้อมที่สิหุงไหมคะ ล้างข้าวซาวข้าวนะคะ แบบข้นๆ เลยนะคะ มีข้าวเหนียวนำนะคะ แต่ข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวนี่ถ้าเป็นข้าวดำข้าวก่ำห้ามให้กินเด็ดขาดเลยนะคะทุกคน ห้ามให้งัวแม่ลูกอ่อนกินข้าวก่ำนะคะ เพราะว่าเขาสิผิดสำแลงเนาะ เขาสิผิดแม่ลูกอ่อนเขานะคะ จากที่สิบำรุงน้ำนมนี่ น้ำนมก็สิหายไปนะคะทุกคน ดูแลแม่ลูกอ่อน ที่กำลังให้นมลูกอย่างไรนะคะ ทุกคน เกษตรบ้านนากะ ยามกลางวันเราก็เอามาผูกไว้อยู่ทุ่งนะคะ ทุกคน มันบ่ได้แห้งเด้ มันมีหญ้าอยู่ เดี๋ยวสิแพนให้เบิ่งนะคะ มันมีหญ้าอ่อนๆ นะคะ หญ้าอ่อนๆ มีหญ้าอ่อนๆ ที่กำลังเกิดนะคะ หญ้าแล้วก็ลูกข้าวนะคะ ทุกคน มันกำลังเกิดขึ้นมานะคะ งัวแม่ลูกอ่อนก็ได้กินจั่งซี้ล่ะนะคะ บำรุงไปนำนะคะ แล้วก็กินฟาง ฟางที่มันแห้งๆ อยู่นะคะ แล้วตอนกลางคืนให้กินอะไรนะคะ กินฟางค่ะทุกคน กินฟางผสมกากน้ำตาลนะคะ เฮาสิผสมเอากากน้ำตาลเนี่ยใส่น้ำนะคะ แล้วก็จุ่มฟางเนี่ยให้เพิ่น เพื่อที่จะบำรุงน้ำนม ตอนนี้น้ำนมเพิ่นเหี่ยว เพราะว่าลูกเพิ่นกินก่อนที่สิออกมานะคะ น้ำนมเพิ่นก็เลยเหี่ยวลงนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด็กน้อย พู้นทางพู้น กลางคืนก็ให้กินฟางคือกันนะคะ แล้วก็สมมุติว่าเฮามีข้าวเนาะ เฮามีข้าวเหลือเนาะ กินเสร็จแล้วมีข้าวเหลือ เฮาก็เอามาให้เพิ่นกินนะคะ เพื่อที่จะบำรุงน้ำนมเพิ่นเนาะ มีผักมีอิหยังจั่งซี้ แต่ว่าผักที่มันมียางนะคะ บ่ให้กินเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้กระบวนการทางน้ำนมมันสิบ่ผลิตน้ำนมนะคะ อย่างเช่น ผักบุ้งจั่งซี้ ผักบุ้ง มันสำปะหลัง หัวมันจั่งซี้ เฮาห้ามให้เขากินนะคะ หรือว่าฟักทองจั่งซี้ มันมียางนะคะ อย่าเพิ่งกินนะคะ ให้เฮาเอาผลไม้ให้กิน อย่างเช่น แตงโม บักม่วงสุก จั่งซี้ได้อยู่นะคะ แต่ว่าต้องล้างให้สะอาดนะคะ ห้ามมีสารพิษเนาะ ถ้าซื้อในตลาดเขาอาจจะใช้ยานะคะ เฮาก็ล้างก่อน ซาวน้ำเกลือก่อน นี่เพื่อนเพิ่นเอ้ย สิขึ้นโคมน้องอยู่ตลอดเลย นี่ก็คือ ชบานะคะ ไหนจับเหรียญได้บ่
ได้
ชบา หยาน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  นี่คือวัวกี่วันนะพ่อ10 กว่ามื้อเนาะ
ยังบ่ถึงหรือ
ถึงแล้ว ตอนที่เขาเอามาตอนแรก7 มื้อละ
เจ็ด
10 กว่าวันนะคะ นี่10 กว่ามื้อนี่ เนื้อหนัง <laughs> บ่ทันได้มาเต็มเลย
ยังดื้อ
บ่ทันได้มาเต็มเลย
ยังหรอก ตึง
ส่วนมากเขาสิมีเขาสิได้โตผู้เนาะ แถวๆนี้ชาวบ้านที่เขาเลี้ยงงัวเนาะ ส่วนมากเขาสิได้ตัวผู้นี่เป็นคอกที่ได้ตัวแม่นะคะก็ตื่นเต้นแหน่จักหน่อยนะคะ <laughs> เลี้ยงมา ปีเดียว ปีแรกนั้น ปีแรกๆนั้นได้ตัวผู้ค่ะ ปีนี้ได้ตัวแม่ก็โชคดีแหน่จักหน่อย ผู้ใดเห็นก็ว่าโอ้โชคดีแท้ได้ตัวแม่นะคะ ส่วนมากเขาจะได้ตัวผู้กันนะคะ ทุกคน คลอดได้ มื้อเดียว แล่นในคอกเลย แล่นเล่นในคอกกระโดดโลดเต้นเลยนะคะ ก็ถือว่าโอเคแข็งแรง สาวสวย สาวสวยมานี่ สาวสวย สาวสวยกินหญ้าอ่อนเตะ สาวสวยกินหญ้าอ่อนเตะ แม่เสือสาวในตาสวย เนี่ย แม่เสือสาวบ่
ค่อยติดแม่ติดอ้าย
ไปแล้ว ไปแล้ว
ติดแต่อ้ายเด้ ไปหาแม่จะไปหิว
แม่เพิ่นก็ บ่ค่อยสนใจละ ก็ห่วงอยู่แต่ว่ามาบ่ได้ ไปไสนั่น ไปไสนั่นผุ่นแม่แม่ เนี่ย พี่ดื้อแล้วบ่ค่อยเล่นนำน้องมันเฉย บ่แม่นวัยเล่นแล้วเนาะ เขาเป็นวัยรุ่น พุ้นพี่ดื้อ นั่นคือพี่ชายเขานะคะทุกคน พุ้นพี่ชายเขา ผสม <laughs> พ่อเพิ่นสีขาว ออกมาสีนี่ พ่อเพิ่นสีขาว แต่ว่าแถบมันสีดำๆ ของเทิงหน่อยๆ ออกมาเป็นสีนี่ค่ะ สีเทาโบดเนาะ เขาเอิ้นเทาโบดเด้นี่ ถ้าเป็นตัวแม่นี่โอเคเลยนะจ๊ะ นี่ได้ 2 ขวบปีแล้ว เขาเป็นวัยรุ่นแล้ว เขาบ่เล่นกับน้องแล้วนะคะ เป็นวัยรุ่นแล้ว เนี่ย น้องสาวเขาเนี่ย สีแดง นอนเสย ไปเล่นไกลๆ ก่อนนะ นอนอีหยัง คือออกมาจากคอกว่าหันนึง ฮะ เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ เดี๋ยวสิซื้อนมมาเสริมอยู่นี่ นมวัว เดี๋ยวซื้อนมวัวมาเสริมใช่ไหม กินไหม แม่เสือสาว แม่เสือสาว ก็มาถ่ายบรรยากาศแล้วก็วิธีการเลี้ยงงัวให้มีน้ำนมตลอดนะคะ ก็มีส่ำนี้นะคะ ก็บำรุงกันไปนะคะ แล้วก็มันสิมียาบำรุงงัวที่ให้นมบุตร เอ้ย ให้นมลูกอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วส่วนมาก ส่วนมากเขาสิบอกหมอมาฉีดนะคะ ประมาณลูกได้เดือน 2 เดือน เขาสิบอกหมอมาฉีด เพื่อที่จะบำรุงน้ำนมให้แม่งัวนะคะ ก่อนที่หมอมาฉีด เฮาก็บำรุงเองก่อนนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็เคล็ดลับดีๆ นะคะ น้ำซาวข้าวนะคะ ผลไม้ที่มีรสชาติหวานนะคะ ให้งัวกินได้นะคะ แต่ผลไม้อันใดที่มียางนะคะ พวกผัก พวกอิหยังที่มียางก็ห้ามให้กินก่อนนะคะ อย่าเพิ่งให้กินนะคะ ให้กินผลไม้ที่มีรสหวานก็เช่นแตงโม พวกบักม่วงสุกอิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ ค่ะ ทุกคน วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ แล้วก็ผู้ติดตามเก่าที่ยังรับชมอยู่นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามมาเรื่อยๆ แล้วก็มาตลอดนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในปีนี้นะคะ สวัสดีค่ะ